กระทรวงอุตสาหกรรมจัดโครงการ Thailand Food Valley พร้อมกับเปิดตัวไฮไลท์ เก้า นวัตกรรมอาหาร หลังเชื่อมโยงภาคการผลิตและการวิจัยเข้าหากัน เพื่อพัฒนาประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารในภูมิภาคอาเซียน และพร้อมเป็นครัวของโลก ซอสฟักข้าว ทุเรียนผงพร้อมดื่ม ข้าวลดความอ้วน และผักอัดเม็ดเป็นส่วนหนึ่งใน เก้า นวัตกรรมในโครงการ Thailand Food Valley ที่เชื่อมโยงภาคการผลิตและการวิจัย จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เข้ากับผู้ประกอบการ และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม นายโสพลผลประสิทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล่าวว่า โครงการนี้ทำเป็นปีที่สองแล้วโดยมีผู้ประกอบการในเครือข่ายทั่วประเทศที่พัฒนานวัตกรรมทางอาหารรวมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ผลงาน และมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการที่สามารถนำผลงานไปวิจัยในเชิงพาณิชย์ได้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงตั้งเป้าจะเพิ่มจำนวนเครือข่ายผู้ประกอบการอีก สองร้อยสามสิบ ราย โดยเน้นไปที่การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้
ฟู้ดวัลเล่เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ทางนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม เรามีนโยบายในการที่จะรวมกลุ่มอุตสาหกรรม นะครับ ให้มาร่วมกันพัฒนาระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ และก็สถาบัน การศึกษานะครับ ซึ่ง ผู้ประกอบการเนี่ยก็เป็น ผู้ที่เรื่องไปในทางด้านของการผลิตอาหารนะครับ ทางภาคราชการซึ่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้ก็เป็น ผู้ประสานงานนะครับ แล้วเราได้มีผู้เชี่ยวชาญจาก สถาบันการศึกษาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราได้ผู้อำนวยการจากสถาบันฟู้ดวัลเล่ของราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นะฮะคือมิสเตอร์โรเจอร์แวนโฮเซล ซึ่งมาในวันนี้แล้วก็ได้มาเป็นวิทยากรรับเชิญในการที่จะมาดำเนินการนะครับ
เออ สู้ได้เนื่องจากว่าเวียดนามเนี่ยเขา ทำในเรื่องอาหารเสริมส่วนใหญ่ ซึ่งราคาสูง แต่เราเองเนี่ยมีวัตถุประสงค์คือเราต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถบริโภคในราคาที่ถูก เนื่องจากเอ่อเรามองว่าเศรษฐกิจทุกวันเนี่ยมันก็รัดตัวอยู่แล้ว ทุกคนก็ ต้องการที่จะลดค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเราทำเป็นอาหารเสริมเนี่ย ราคาจะสูง แต่ถ้าเราทำเป็นอาหารพร้อมบริโภคเนี่ยราคาจะต่ำ ซึ่งตอนนี้ผมก็ เริ่มที่จะ วางตลาดในเรื่องของเยื่อสด ซึ่งใช้สำหรับหุงข้าวผสมอาหารนะครับ ได้ทุกอย่าง เพราะเนี่ยเมื่อเราไม่แปรรูปเยอะเนี่ย แต่ว่าเราเราทำขั้นตอนให้สามารถบริโภคได้ง่ายเนี่ย ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าได้อย่างหนึ่ง แล้วอีกอย่างก็จะเป็นช่วยทำให้ราคาไม่สูงมากนัก
ส่วนสถานการณ์อุตสาหกรรมอาหารไทยในปัจจุบัน ประเทศไทยยังเป็นผู้นำอุตสาหกรรมอาหารในอาเซียน โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีมูลค่าการส่งออกอุตสาหกรรมอาหารกว่า เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท และมีอัตราการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า ซึ่งประเทศส่งออกหลักอยู่ที่อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเวียดนาม ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศจีนนะคะ รวมถึงการเปิดการเจรจาระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในครั้งที่สามค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจทั่วไทย